เขาปันเดี่ยวเนาะจโฮะอรโอ้ยตตยขักมาเดียวคลมไปดีเลยบนเสุดแนโอ้ยจี่นงเอ้ยอระไรคนไทอันนี้จับบ้จับด้ออะจับจับเอาัเหนื่อยุเอายนดีกันเลยิ๊กตไได้มไหจับอเอาล พี <S <s ่น้องเฮาสิเอาผักกระเทานี่กิ๊กับปนเทเฮาแม่นเฮาเดี๋ยวสิแม่หลาย นี่ไปลอง,ง,ลอองเลยนี่ก็ป๋นโอ้คักงามเลยเก็บผักกระเดากินกับป๋นงามไปเลยทึง่งสูงทึ่งล้มทึ่งสูงเราจะไปแซ่หน้าผักกระเดานี่ผักกระเดาคมแต่ว่าบําไรนี่จะแซ่หน้ากินแบบสดๆเลยึุงแซ่ ไอลวกดีไปเงปนได้เากกระเดาสุดมาะกอบครับพี่้องเลยเนี่ต้มกบปนเครื่อง หน้ามใหม่ล้นี่ต้มใซ่บักเขือนี่โอ้คักสุดยอดกี่แบบบันบานเลยนะใส่กระปูโอ้คักใส่ในน้ำได้ดิอันนี้ยังมายังนอกขึนมะกอกใส่มะกอกนะบดเข้าปั่นเดียวนกินรู้ฮะ อ๋อโอ้ยตายขักมาเดียวกลมไปดีเด้เลยบอรเลขสุดแรกยวี่น้องเอ้ยตายขักมานี่จะกินบนี้มดวมละมีตืด่างเอาเออด่างกบันด่างกบโอ้ยน้องไปเลขสุดแดเลยสินะเลขสุดแดเลยสรกบังขัว่ายโอ้ยย่าพื่มงย่านี่โอ้ยโอ้ยน้อไปทายไวละ

เราือซึ่งเ่นความยาพือย่างนี่มันลบมันก็ถือว่มันเป็นวินอยู่เนาะจะลบกับลบบนนาวทุ่งรมเนาะบทความแทบานเนี่เขา่ไดนต่างใจหรเนาะต่างใจใเหรอวชปุนกับขัสด็กระเดาก่อนมาเต็ม

นยังเด็กนี่พักยาะนี่ว่บุหงาต่ำถึกับยบเอ้าลุาะักกันแนงแหงนี่นี่พักแนงแหงนี่หอมขนาดนี่้ยโอ้ยนใ

What uh was -huh. <laughs> ừ, khá khá, khá đây <laughs> đây, rồi. Ọt ta ta ta. Cho thêm lại.

<Good> เดี่ยวเพลียนวเดีน้นี่มันนี่เด้ยบุกมาเกาไรอยู่ผ้กดกาก,ดก้นเดี๋ยวคมกาดเลยดีป่ะอ้โหไม่ทองแบบตึ๊ดอินตัวลวในตัวดิฟเนี่ยเยอะเลยอ้อวาวคมแบบเออได้มจะบุเผาอืโอ้โมแบบนี้เลยดีป่ะ tay à, cái đầu cỡ đâu. cuộn nó có có thể là hàn lão không thể không được không không được không được không

Đi bấm hòn, nữa, ừ. dẹp bị đá cốc này Cướp này nó cướp lúa ạ Cái ruộng ruộng đó Cái này mày rồi cái Có cái Có Các cả bạn Một Đến. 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 rồi ừ. cho kênh บวบบววว่าป en. hmm. ุ้นไว้คุยอยู่นะีเป็นไงดิกันไหนดกคันคุยหลายเลยบอให้จับเขาบอแล้วะขลุ้นหลายคนไอ้เนี้ยจับไ จับด้วยคุยวะจับจับเนยเหนื่อยคุยเอานีกันเลยกตเดยห้มาให้จับมอให้คุยเอาเลยเขาเปเหนื่อยได้ไหมโอ้โต่แเาดเู